ทุกคนชอบบ้านสไตล์มินิมอลกันไหมครับ ในช่องของเรานั้นเคยพาทุกคนไปดูบ้านมินิมอลมินิมอลมาเยอะมากๆเลย แต่บ้านมินิมอลจากประเทศเกาหลีหลังนี้ แตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดเล็ก แต่ก็จัดเต็มไปด้วยรายละเอียด ที่สำคัญครับ ถ้ามีที่ดินเล็กๆ และอยากได้บ้านสวยๆแบบนี้ ก็สามารถนำไปใช้กันได้เลย ซึ่ง HausIdea ก็จะพาไปชมบ้านหลังนี้เอง กับบ้านมินิมอลฉบับเกาหลี บนพื้นที่ เจ็ดสิบเก้า ตารางเมตร บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่บนที่ดินขนาด เจ็ดสิบเก้า ตารางเมตร บ้านมีทั้งหมด ห้า ชั้นรวมดาดฟ้าครับ บ้านตั้งอยู่กลางกรุงโซลที่คับแคบ แต่ก็สร้างสรรค์ออกมาได้อย่างแตกต่างและน่าสนใจมากๆเลย วัสดุหลักของบ้านนั้นนะครับจะเป็นไม้ ไม่ว่าจะเป็นพื้น ผนัง รวมถึงส่วนอื่นๆอย่างเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นไม้ ซึ่งลงตัวเอามากๆเลยครับ ประตูทางเข้าไปยังตัวบ้านนั้นนะครับ จะมีความสูงเพียง หนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้น แต่ก็ไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะที่ชั้นที่หนึ่งนั้นมีการขุดพื้นดินลึกลงไป จากระดับของพื้นนอกตัวบ้านกว่า หนึ่ง เมตรด้วยกัน ทำให้พื้นภายในชั้นที่หนึ่งนี้นะครับ เพียงพอแน่นอน หัวไม่ชน สบายใจหายห่วงได้เลยครับ และตัวเจ้าของบ้านนะครับ ได้ใช้พื้นที่นี้ให้เป็นแกลเลอรี่ครับ โดยจะมีผนังกระจกขนาดใหญ่ ที่จะเข้ามาเพิ่มทัศนียภาพให้กับตัวบ้านอีกด้วย และเป็นการเพิ่มจุดรับแสงขนาดใหญ่ที่ส่องเข้ามายังตัวบ้านได้ ส่วนเรื่องความเป็นส่วนตัวก็ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะจุดนี้จะมีความพิเศษที่น่าสนใจมากๆอยู่ด้วย โดยปกติแล้วนะครับ เราก็จะใช้ผ้าม่านนั้นกันแสงหรือเพิ่มความเป็นส่วนตัวภายในบ้าน แต่สถาปนิกได้ออกแบบให้มีประตูบานเลื่อนอีกหนึ่งชั้น โดยสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ตามต้องการเลย เพียงแต่ว่าต้องเดินออกไปยังหน้าบ้าน เพื่อทำการเปิดปิดใช้งานเท่านั้นเอง แต่ก็ถือเป็นดีไซน์ที่น่าสนใจเอามากๆเลยครับ ในส่วนของชั้นที่สองของตัวบ้านนั้นนะครับ จะเป็นส่วนของ Living Dining Kitchen Room ห้องนั่งเล่นนั้นถูกจัดวางให้อยู่ที่มุมบ้านเลยครับ มีการเจาะหน้าต่างของมุมบ้านนี้ให้เป็นรูปตัว L ซึ่งอยู่ในระดับสายตาพอดี เพื่อให้มองเห็นได้กว้างขวางมากขึ้น และยังช่วยให้แสงนั้นส่องเข้ามาในบ้านได้มากขึ้นอีกด้วย ตรงนี้นะครับมีการเสริมเก้าอี้ไม้แนวยาวเอาไว้ ซึ่งอเนกประสงค์มากๆ สามารถมานั่งมานอนเล่นมาอ่านหนังสือหรือนอนกลางวันได้เลย ถัดมาด้านข้างนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร รองรับได้สี่ที่นั่งด้วยกันซึ่งเพียงพอต่อครอบครัวขนาดเล็ก พ่อแม่ลูกหนึ่งคนหรือสองคนถือว่าไม่มากเกินไปเลย ในส่วนของห้องครัวก็จะอยู่ติดกันเลยครับ อย่างที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ แต่ว่ามีเงื่อนไขในการใช้งานนิดนึงครับ โดยเราต้องเดินลงมาอีกสองขั้น เพราะพื้นที่ของห้องครัวนั้นนะครับ จะอยู่ต่ำกว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับจะไม่ได้กว้างขวางมากเท่าไหร่ แต่มีพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์ทำครัวต่างๆ และยังประกอบอาหารได้อย่างสะดวก มีการใส่เตาไฟฟ้าพร้อมเครื่องดูดควันครับซึ่งถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับบ้านที่ไม่ได้ประกอบอาหารที่มีควันมาก หรือต้องเตรียมการเยอะ และด้วยพื้นที่ที่เล็กขนาดนี้ครับ ก็ได้มีการดัดแปลงตู้ built-in ที่เคาน์เตอร์ครับ ซึ่งช่วยให้ประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเลย นอกจากนี้นะครับด้านหลังของครัวยังมีห้องสุขาอยู่ครับ เพื่อการใช้งานในชั้นที่สองนี้ และเมื่อเราเดินขึ้นมายังชั้นที่สามนะครับ เราก็จะเจอเข้ากับห้องนอนห้องแรกและห้องอาบน้ำซึ่งกว้างขวางเอามากๆเลย และต่อมาเมื่อขึ้นมายังชั้นที่สี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Master Bedroom มีพื้นที่มากกว่าห้องนอนในชั้นที่สามครับ และความพิเศษของชั้นที่สี่คือมีระเบียงให้เดินออกมาทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างอิสระ ระเบียงนี้นะครับจะมีตะแกรงเหล็กสีขาวคอยกั้นเอาไว้อยู่ มีทางเดินยาวโค้งเป็นรูปตัว L รับกับตัวบ้านอย่างพอดีพอดี และจะมีทางที่สามารถปีนขึ้นไปยังส่วนของดาดฟ้าได้ เพื่อมองวิวสวยๆในกรุงโซลได้ทันทีเลย สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ถือว่ามีการจัดสรรพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ไม่มีพื้นที่ที่เสียเปล่าไปเลย ด้วยความที่บ้านตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาดเล็กครับ เลยต้องใช้ทุกพื้นที่อย่างคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นส่วนของพื้นใต้บันได ชันบันได และที่เห็นได้ชัดเลยคือการวางตัวของบันไดนั้น ใช้พื้นที่แคบมากๆเลยครับ และพื้นที่ที่แคบขนาดนี้ จะให้ใส่ราวจับมาก็อาจจะแน่นจนเกินไป สถาปนิกนะครับเลยใช้เป็นตะแกรงกั้นเหล็กเข้ามาเสริมแทน ซึ่งสามารถเข้ากันได้ดีกับบ้านหลังนี้เอามากๆเลย ถ้าเราได้อยู่บ้านหลังนี้นะครับ เราจะเห็นได้ถึงความสดใสอย่างแน่นอน เพราะสถาปนิกได้ใส่จุดรับแสงธรรมชาติเข้ามาไว้ตามจุดต่างๆ ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าแกลเลอรี่ บันได ห้องนั่งเล่น หรือจะเป็นห้องนอนเองก็ถือว่าไม่บกพร่องเลยครับ และนอกจากนี้ครับ การออกแบบการวางตำแหน่งของไฟก็ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจมากๆ ในตอนกลางคืนนอกจากจะช่วยให้บ้านหลังนี้นั้น มีแสงสว่างมากเพียงพอแล้ว ก็ยังช่วยให้บ้านนั้นสวยมากขึ้นอีกด้วย และลืมบอกไปเลยครับ ทางเข้าของตัวบ้านนั้นจะมีด้วยกันสองทางด้วยกัน ซึ่งทางแรกนั้นตรงเข้ามายังพื้นที่ข้างบันไดโดยเฉพาะ เอาไว้สำหรับเก็บรองเท้าครับ เก็บของต่างๆ และบันไดด้านข้างนี้จะพาเราตรงขึ้นไปยังห้องครัวที่เราได้พูดถึงก่อนหน้านี้ และประตูอีกทางนะครับ จะพาเราไปยังแกลเลอรี่ในชั้นที่หนึ่งนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้ การออกแบบการจัดสรรพื้นที่นั้นทำออกมาได้ดีสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับ และถือว่าใช้พื้นที่ทุกตารางเมตรอย่างคุ้มค่าและมีประโยชน์มากๆเลย และบอกเลยว่าถ้าได้อยู่ในบ้านมินิมอลสวยๆหลังนี้ ก็คงไม่มีเบื่อแน่นอนเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ ถ้าใครอยากให้เราพูดถึงบ้านแบบไหน ในประเทศอะไร รวมถึงอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ที่เราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม และเจอกันใหม่ในบ้านหลังต่อไป สวัสดีครับ